เธอคือเทวดาเทวดา
นี่ ทีหลังอ่ะจะทำอะไรอ่ะให้ดูตามม้าตาเรือบ้างนะ
ครับ
รู้ว่าไม่ฉลาดแต่ก็ไม่คิดว่าจะโง่ทำให้ลูกน้องสองคนเนี่ยต้องเหนื่อยเอาเงินไปประกันตัวรู้ไหม
รู้ครับ
ดีมาก
เสียครับเสีย เงินนี่ก็เงินเสียนะครับ พวกนี้มันก็ลูกน้องเสียนะครับ ทำไมปล่อยมันด่าเสียหายขนาดนี้ล่ะครับ
ปล่อยมันด่าเพราะกูมันโง่ไง กูมันโง่ที่ไปเชื่อตัวเร็วที่ชื่อพีมะไง
พีม
สมากวาง ฮะอยู่พอดี
นี่มึงมาให้กวงรับผิดชอบอะไรเนี่ย
ที่จริงอ่ะ มันก็เป็นความผิดของฉันเองนั่นแหละที่รู้มาผิดผิดฉันก็เลยอดให้ทำให้โกเป็น King of King of the Galaxy เลยอ่ะ ขอโทษนะโกนะ ไหนดูซิเน่าไหม
เอามือออกไปห่างๆกล่องดวงใจของอ้ว คือว่าวันนี้เนี่ยนะอ้วไม่อยากจะมาโทษลือสองคนหรอก แต่อ้วอยากจะมาหาคนที่มันยุให้ลือสองให้สำรวมไปเรียนโรงเรียนเถื่อนนั่นน่ะ
ใครอ่ะ มันแย่มาก
แกนั่นแหละ
โรงเรียนเถื่อนอะไรนี่ไม่รู้เรื่องนะ รู้ได้ไงวะเนี่ย
ฉันโดนใจเองแหละ ไม่ใช่แค่นั้นนะฉันแนะวิธีล้างแค้นให้ด้วย
อ่าคืออันที่จริงเนี่ยว่าอยากจะมีเรื่องรบกวนลือสองคนหน่อยนะ คือว่าอยากจะให้คนที่มันเป็นต้นคิดเนี่ยมันกลายเป็น King of the King of the Galaxy เหมือนอ้วงไง
ไม่เอานะไม่เอาอะ
สำรวมไม่ได้หน้าหลังก็ยังดีจะ
เอามันเป็น King of the Universe ไปเลย ตีเข้าไปข้างๆนั่นน่ะ
โอ้ เป็นไงเอคอนเจ้าพ่อฮิปฮอปในดวงใจพี่จอร์จเลยเนี่ยนี่เขาทำเพลงนี้ออกมาเพื่อต้อนรับฟุตบอล สองพันสิบ เลยหรือเปล่าเจ๋งป่ะ
ที่เขาทำเสื้อยืดฟุตบอล สองพันสิบ ขายแค่สามร้อยตัวเหรอแล้วรายได้เนี่ยเอาเข้ามูลนิธิชัยพัฒนาใช่ป่ะ พี่จอร์จไปแย่งซื้อให้ได้
โอ้โหมันต้องแน่นอนอยู่แล้วนี่ถ้าเกิดพี่จอร์จได้มานะพี่จอร์จจะใส่เชียร์ให้สุดอารมณ์บอลไปเลย
สองตัว
ไม่เอา
เฮ้ย มาริโอ มาริโอยังไม่ตายมาริโอยังไม่ตาย
ก็ ก็ยังนะครับ
ไอ้จอด
ทำไม จะบ้าไงพี่นี่พวกฉันยังไม่ได้บอกเลยว่าคนที่โดนรถชนตายเนี่ยเป็นมาริโอ
ที่มาริโอเขาไปซื้อข้าวกะเพราไก่สด
ไก่สับ
ก็นิดนึงวันนี้ไม่ค่อยได้เล่นอะไรอ่ะ
มาริโอ
นี่ของโปรดของแพนครับ
ขอบคุณนะคะมาริโอ
อืม นี่แพนเค้กจ๋า ดีใจด้วยนะที่มีโอกาสได้แก้ตัว อย่าทำผิดซ้ำซากอีกแล้วรู้ป่ะ
พี่เพชร แพนขออนุญาตคบผัวคนนี้ระหว่างรอพี่เพชรนะ วันหนึ่งเดี๋ยวมันก็ตาย ถ้ามันตายแล้วอะแพนจะยูเทิร์นกลับมาคบพี่เพชรโอเคป่ะ โอ้ แกจะอยู่อีกสักกี่ปีเนี่ยจะได้คำนวณถูก
แพนเค้ก
ล้อเล่นนะเป็นชะนีอารมณ์ขันเข้าใจเปล่า
อ๋อ
สาธุ ที่แท้ นายก็อยากให้พี่แพนเค้ก เห็นคุณค่าของคนที่รักเรา แล้วก็ไม่เคยทิ้งเรา จริงสิ นายไม่เคยทิ้งฉันไปไหนเลยอ่ะ
เฮ้ย แกบ้าปะเนี่ย บ้าหรือเปล่าต้องบำบัดหน่อยปะเนี่ยเฮ้ยพี่แพทน้องพี่เป็นไรอ่ะบ้าปะเนี่ยเฮ้ย
เออเอองั้นงั้นหลบเลยเดี๋ยวติดเชื้อไม่ดีหรอก บ้าบ่
สาธุ กว่าจะไปส่งพี่แพนเค้กกับมาริโอได้เนี่ยแทบแย่เลยนะ เหนื่อยจังเลยอ่ะ นี่ จะมีใครที่เขาสนใจเราบ้างไหมนะ จะไปโทษคนอื่นเขาก็ไม่ได้เนาะ ก็ตอนที่เขายืนอยู่อ่ะ เรากลับมองไม่เห็นเขาเองนี่ แต่ถ้ารู้ตัวตอนนี้ มันจะยังสายไปไหมนะ ต่อไปนี้นะเราจะไม่รุนแรงกับเขาเราจะไม่ใช้คำพูดอะไรที่ทำให้เขาเสียใจเลยอะ แล้วมันจะทันไหมนะ สาธุ จะเยอะไปแล้วนะ ถ้าจะมาเดินหนีแล้วสะบัดหน้าอีกเนี่ยมีต่อยแน่
คือ ผมไม่ได้สะบัดหน้าหนีแล้วก็ไม่เดินหนีคุณนะคือความจริงอ่ะผมยอมคุณตั้งแต่ เหนื่อยจังตรงนั้นแล้วล่ะ แต่ถ้าคุณจะทำอะไรที่รุนแรงกับผมอ่ะ ผมก็ยอมครับ
นี่ ต่อไปเนี้ย ฉันจะไม่รุนแรงกับนาย ฉันจะรักษาน้ำใจนาย แล้วก็ ฉันจะไม่มองคนอื่นนอกจากนายอีกอ่ะ ฉันสัญญา
คุณเล่นหวานมาแบบนี้ผมก็แย่เนี่ยเขินหน้าเหมือนต้วนเหมือนต้วน บ้า
สาธุ พี่มีอะไรให้ดู
โอ้ย
โอ้ยคุณพี่ม้า
โอ้ย คือ
คุณเป็นอะไรอะคะ
เอ่อพลอยใสครับ เมื่อกี้เพิ่งสัญญาเพลงนะเอาอีกแล้วเหรอ
นี่เขากำลังเจ็บอยู่อ่ะไม่เห็นหรอ คุณพี่ม้าคุณพี่ม้าเป็นอะไรอะคะนี่บอกพลอยใส่มาว่าใครทำอะไรคุณพี่ม้าค่ะเดี๋ยวพลอยใส่จัดการมันเองนะ
ฝีมือพี่เอง
แหมอยู่นี่เองนะพี่มะทำต่อเดี๋ยวไม่ balance ไอ้การจับแล้ว
จะไปไหนเจ้าให้เราล็อกไว้ล็อกไว้
นี่นี่นี่
มาคุณพีมะ สำรวมออกศึก เดินนำเดินเดินเดินนำเดิน
อย่าให้ความรุนแรงทั้งกายวาจาใจทำลายคนดีๆสิ่งดีๆที่อยู่ใกล้ตัวสาธุ
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอ